สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Long Klon Channel ค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่เอามาฝากกันเป็นประจำค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะ อารมณ์ติสมาอีกแล้ว ก็เลยแต่งกลอนมาฝากกันค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ฟังข่าวเยอะไปหน่อยนะคะ อารมณ์เกรี้ยวกราดไปนิดนึง ก็เลยอยู่ๆก็นึกบทกลอนได้นะคะ สามบท จริงๆอยากเป็นสื่อสร้างสรรค์สื่อหนึ่งเนาะ ไม่อยากจะแต่งกลอนในเชิงลบเท่าไหร่ แต่ก็ อัดอั้นค่ะ ความอัดอั้นนี้ระบายลงในบทกลอนแล้ว ไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะ อันน้ำใจที่ให้ไป ไร้ค่าสิ้น ให้แผ่นดินได้ยืมเหยียดยามเศร้าหมอง ให้ทำมาหากินกับถือครอง มาร่ำร้องไร้ซึ่งความละอายใจ ยามภัยมาอ้าแขนรับไม่หวาดหวั่น ยามเจ็บป่วยช่วยกันไม่หวั่นไหว ยามทุกข์ยากพร้อมหยิบยื่นกำลังใจ เพราะคนไทยเห็นค่าความเป็นคน มาบัดนี้มาชุมนุมอยากจะได้ ยามคนไทยแพร่ข่าวเท็จทุกแห่งหน จงรู้ไว้นั่นคือการประจานตน ว่าเป็นคนเนรคุณโดยสันดาน และนี่ก็คือบทกลอนที่ เอามาฝากกันใน อี พี นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังค่ะ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ